ก็สวัสดีกันด้วยนะวันนี้มาอยู่กับผมนะในรายการแล้ว <coughs> วันนี้จะมาเปิด gacha นะฮะสามสิบเพชร ก็ขออภัยด้วยจะที่ผมไม่ลงคลิปมานานนะฮะ ก็ติดเรียนนะช่วงนี้ติดเรียน พอดีว่าช่วงนี้ผมก็เป็นหวัดนะฮะไม่ค่อยสบาย ก็เลยโทรหาครูนะแจ้งครูว่าไม่สบายนะจริงๆ ก็ยังฝืนมาถ่ายคลิปนะฮะเห็นสามสิบเพชรแล้ว มันคาใจผมนะฮะผมก็เลยต้องฝืนมาถ่ายคลิปซะเลย ก็วันนี้วันจันทร์นะฮะ <coughs> เดือนใหม่ด้วย วันนี้วันที่หนึ่ง หนึ่งแล้วลืมนะนะ น่าจะมีตัวอะไรมาให้เราใหม่ๆนะ โอเค เอ๊ะอะไรวะ อู้ ดูแล้วโหด นะ ก็วันนี้จะมาเปิด gacha กันอีกแล้วโอเคเดี๋ยวขอรับขนนกก่อน ช่วงนี้ไม่ เอ่อเล่น Ranger ก็มารับแต่ขนนกขนนกนะใจขนนกเยอะๆโอเคฮะมาเปิด gacha เลย อ่าแล้วมันก็มีอีเวนต์เจ้าหลุยดินจาดูฮะ ก็เปิด gacha มิตรภาพก็จะได้รับหลุยดินจา เฮ้ยอะไรวะ โอเคมาเปิดแล้วนะฮะ ไม่ต้องข้ามฮะ คนของเขาไม่ต้องข้าม โอ้ย <coughs> ยังมีไออยู่นี่เองฮะเสียงแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะไม่บายอยู่แล้ว เย็ด ได้ เอ เค แปด แม่ง ได้ เอ เค ทีนึงกูหายหวัดเลยแต่ <laughs> โอเคก็นะได้ เอ เค แล้วเย่เปิด เปิดวันที่หนึ่งเดือนเดือนใหม่นี่มันดีจริงๆนะ ได้ เอ เค แล้วตู ดีใจว่ะได้ เอ เค โคตรได้ เอ เค อ่ะดีใจยิ่งไหว ไม่ได้ เอ เค เยส โด <laughs> เอาเอาเอาเจสสิก้าออกแม่งเลย เดี๋ยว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 เออ มุนมุนมุนใส่อย่างงี้ใส่อย่างงี้ เอามุนมุนมุน แบ่ง เฮ้ย เอามูนดีไหมวะ มูนใส ตีหกพัน ตีสามพันเป็นพลังชีวิตด้วยตัวแท้งด้วย นั่นเราเอาตัวแท้งดีกว่า และดีใจไหวเลยได้เอเคแล้ว โอ้ ดีใจฝุดๆเอ๊ะ ลุงนี้เปิด gacha เอ้ยลุงนี้เปิด gacha วันที่หนึ่งเดือนใหม่ๆดีกว่า <coughs> อะไรโปรโมชั่นอะไรเนี่ย อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิด gacha มิตรภาพนะฮะสองรอบดูกันว่าจะได้ดูยิงจาหรือไม่ ไม่ได้เคแล้วโคตรดีใจอ่ะ เออเอาให้หมดเลย เอาสี่รอบอะเอาให้หมด เอาให้หมด ลุยลุยดินจามึงต้องหากูให้ได้เว้ย ได้แฮมตับตะกะ ไม่เอา ดูอ้วนไม่อยากใช้ เออ สติ๊กเป็นน้ำไม่เอาอ่ะ โอ้ย สำคัญกับไอ้น้ำมูกนี้จริง ได้เลยอ่ะ ได้ผู้จัดการ <laughs> มันหาได้ตามด่านนี่หว่าผู้จัดการเนี่ย เอาทำไมวะ มันหาได้ตามด่าน โอ้ หมดเลย <laughs> ก็ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็สำหรับวันนี้นะฮะดีใจฮะใครดีใจกับผมก็ยกมือนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนไว้คลิปหน้า ไม่รู้จะมาทำอะไรดีนะ <coughs> ก็ รอเปิด gacha ต่อไปนะฮะก็สำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับ